大家几天
หัวลาเกาเทียงหงเทียงหงเชี่ยหงเชี่ยกังเหียหัวหงไทยเสียงเหล่ากงเก็บเก็บอยู่ลงเลงตายเชี่ยสีเทียงหัวลาเกาเทียงหงเทียงหงเชี่ยหงเชี่ยกังเหียหัวหงไทยเสียงเหล่ากงเก็บเก็บอยู่ลงเลงตายเชี่ยสีเทียงหัวลาเกาเทียงหงเทียงหงเชี่ยหงเชี่ยกังเหียหัวหงไทยเสียงเหล่ากงเก็บเก็บอยู่ลงเลง
น้ำน้ำน้ำเติมน้ำหน่อย อากงครับขอภาษาไทยด้วยครับอากง
ลี
หลีลง
ลีลง
แนะนำทาง
นำ
คุณ
คน
เอาใหม่สิ
วิถี คุณวิถี
ทางคุณวิถี
ใช่ หุง
ไม่เดี๋ยว
รุ่ง
เรือ
หลีลงหลีแนะนำทางคุณ
หลี
อะไรต่อ
ของ
พระอาจารย์ขอใหม่ค่ะ
ลีแนะนำ
หลีแนะนำทาง คุณ
บุญ
วิถี บุญวิถี
ฮุ
ซุง
ซุง
ลง
ลง กี
ดี
ดี แนะ
แนะ
นำ
นำ
ทาง
ทาง มงคล กุศล
ทางกุศล
ห่วง
แนะ
แนะ
โปรด สานุ ศิษย์ ดี
ดี
ทุก คน
คน
จู จู ซือ
ลง
ลง แนะ
นำ
นำ
หนุน
หนุน ทาง
ทาง ดี
ดี
ลง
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 แนะ โปรด นำทาง
นำ ทาง
ดี
ดี
อะไร
ยอด
ยอด ยิ่ง
กี
กี หลิว
จิงจิง คุยกี บุญ มาก
มาก
เหลือ แนะ
คน
คน ผี ฉุด
ช่วย ดี
ดี หิงเหรอ
เหลือ
เหลือ เพื่อ
เหลือเฟือ
เหลือเฟือ นำ
นำ
ทาง
ทาง เพื่อ ปลด เคราะห์
เคราะห์ ปวง
ปวง กรรม
กรรม เวร
บ่วงหรือปวงคะ
ปวง
ปวง
ป่วง
ปวง
กรรม
ป่วงกำเวร
บ่วง บ่วง อ่าน
หลี่แนะนำทางคุณบุญวิถี ซุงลงดีแนะนำทางกุศล ฮวงแนะโปรดสานุศิษย์ดีทุกคน โจซือลงแนะนำหนุนทางดี ลงแนะโปรดนำทางดียอดยิ่ง กีหลิวจิงคุยกีบุญมากเหลือ แนะคนผีฉุดช่วยดีเหลือเฟือ นำทางเผื่อ ปลดเคราะห์บ่วงกรรมเวร หลี่ซุงฮวงโจซือ ลงกีแนะนำ
หู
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 หู